คุณ โอ๊ตปราโมทย์
โอ๊ตปราโมทย์ประธาน
ใช่ครับเราเป็นคนที่ร้องเพลงดีทั้งคู่แต่ผมเชื่อว่าคุณร้องดีกว่าโอ๊ตนะ
ไม่เอา
ผมเชียร์
พี่รุจ
นะครับเชียร์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่จริงๆแล้ววันนี้ก็จริงๆเรามาครบ3คนนะน้องฟิล์มอยู่ข้างหลังนะครับนั่งอยู่ข้างหลัง
อาจจะได้ยินเสียงน้องฟิล์มพี่ฟิล์ม
ขอเสียงฟิล์มหน่อยได้ไหมครับ ไม่ลืมไปว่าไม่มีไมค์
ไม่ได้เปิด <laughs> นั่นไง
โอเค
ใช้ไม้สายไงสายไม่ถึงไง
ดีครับ อ๋อสายไม่ถึง ไม่ไหวเลยคนไล่ทำไมต้องใช้ไมค์สายเนอะเรื่องเยอะนะโอเคงั้นเราร้องกันดีกว่าครับผม
ครับผมครับผมครับได้ครับ
ครับผม
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ได้
น้องฟิล์มขอเสียงให้น้องฟิล์มด้วยครับ
แล้ว พี่อยากจะร้องกันสองคนไหมล่ะเดี๋ยวผมจะหลบเข้าไปเดี๋ยวนี้แหละ
กลับเข้าไปเลยครับผม
เออ
ครับผม
อ่ะ
เพลงชื่อเพลงว่า
กะเทยหันครับผมเฮ้ยไม่ใช่กะทันหันครับผม
ครับ
ใช่ครับ แม่น้องหันทีนะหันละหันละ อ่ะช่วยกันปรบมือหน่อยได้ไหมครับผม ใครปรบมือนะครับขอให้ได้แฟนหน้าตาเหมือนคนที่อยู่ข้างหลังนะครับผม โอ้หยุดตบกันเลยอ่ะ
แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอแปลกแต่จริง บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าจะทำได้ยังไง เปลี่ยนคนที่คอยปิดหัวใจ ให้รักเธอง่ายได้บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไปเธอก็เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดแค่ได้รัก ขอได้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
เมื่อกี้นี้ไม่มีใครเห็นอะไรใช่ไหมครับ
ครับผ่านมันไปครับ
แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน คงเป็นเพราะฟ้าข้างบนหรือใคร ส่งเธอลงมาเปิดหัวใจ ให้รักเป็นสักทีบอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
เมื่อกี้เราได้ยินเสียงอะไรแวบๆไหม
มีเหรอครับ
เหมือนมีคนแทรกไมค์เข้ามาด้วย
พี่ฟิล์มมาเหรอครับ
นั่นน่ะสิ แต่ไม่เป็นไรนะเสียงนกเสียงกาอย่าไปฟังมันนะครับไม่เป็นไร อ่ะทุกคนช่วยกันหน่อยครับ one two three
เป็นครั้งแรกที่มัน เป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไปเธอต่อไป ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นะจริงๆก็ต้องบอกว่าผม